สวัสดีครับพบกับช่องเสี่ยน้อยรถอัดฟางซิ่งกันนะครับ วันนี้เราจะไปดูเขาหาเห็ดกันนะครับ ว่าเขาหาเห็ดอะไรกันนะครับ มีข่าวมาแว่ๆว่าเห็ดออกเยอะครับแถวนี้ ผมก็เลยขี่รถตามมาดูครับ นี่นะครับบรรยากาศ ก็ถึงที่หมายแล้วครับที่เห็ดออกครับ
ครับได้
ให้มาดูก่อนครับว่าใครเก็บอยู่นะครับ
ไอ้โซนา
โอ้ครับพ่อสันติครับ โอ้นี่ครับโอ้เยอะแยะเลยครับ
นี่ครับดูข้างล่างครับนู่นครับข้างบนนู่นครับ
โอ้จะนับเลย
นับหน้านู่นมือลือนู่น
โอ้เยอะแยะเลยครับ ขอนิ้วโดสเตร
ตีดอกมือปิดขนมเฮ้ยแต่ใน ไล่ในมือเตะแต่ตัวมือเตะขนมทิศ
อ๋อนี่ครับ
นี่ครับ มั่ง
นี่ครับดูหน้าตาคนเก็บเห็ดครับพ่อสันติครับโอ้ใส่เชือกบางเหรียญ
เราจะมือลือเนาะ ข้างขนมเฮ้ยนี่แต่ลุยลับนี่ หมกจวดเนาะ
โอ้
ปุ๊บมันนะ แล้วบัดเนื้อจอยหมู
ใส่หมวกมาไหม
ซาซิมกี่เฮาสัตว์เว้ย
เห็ดปลวก
เห็ดปลวก
เม่นเต
ดิ
เห็ดโคนด้วย
ดิ
เห็ดโคนเลย
นี่ครับเยอะแยะเลยครับเต็มเลยครับ น่าจะประมาณ10 กิโลครับตรงนี้
โอ้10 กิโลครึ่งเอ๋ เมื่อเช้าก็โลหนึ่งแล้วครับเมื่อเช้า
รอ รอจนติด
รอจึงปรึกหนัง
นี่นะครับ
เห็ดปลวกอะไรมาปลวกนะคุณดู
ยืนกันให้เห็ดปลวก อันนี้ก็สมัยอีกที
ตีโมถ่ายคลิปเนาะ
แบบรอบโอ้ย
เจ๊
ใช่ตรงนั้น
ฮะ
ใช่ตรงนั้น
เบิดมารัวสาระไปให้
ว่ามัน5 นาทีเกิน
ทีมจนวางตีอะไรเดินสลังมือตี
โตให้น้องโตให้ไร
เดี๋ยว
รถเอง มาแต่ให้ไรให้
เมียนดให้จ่อ
มันได้ลองกันดูได้
อ๋อครับเจ้าของพื้นที่เขาว่ามีโออยู่ฝั่งทิศตะวันตกอีกครับ ผมก็ไปหา survey ดูก่อน
ไม่รู้ว่าจริงไหมครับเพราะเมื่อวานเขาเก็บไป รอบหนึ่งเลยครับ นี่ไม่รู้ผมจะร้อนตรงนั้น
ไม่ได้ใส่หมวก
ไม่รู้
อะไรไปเ
ไอ้ที่ตัวอีกชองเด็กเนี่ยมันเตือน
เดินไปตามนี้ นี่นะครับบรรยากาศยามเช้า ตอนนี้ผมก็มาหาดูอีกครับเขาว่าออกอยู่ฝั่งทางนี้ครับ โอ้มาครับ กำลังพุ่มๆครับตรงนี้ นี่ครับ เดี๋ยวก่อนครับนี่ มันอยู่พุ่มหนึ่งครับ นี่ครับใกล้ๆครับ แต่ไม่รู้เขาเรียกภาษาไทยเขาเรียกเห็ดอะไรนะครับแต่ภาษาเขมรเขาเรียกซับโจครับตัวนี้ น่าจะออกหลายวันแล้วนะครับ ตอนนี้เห็นมีอยู่โคนหนึ่งครับ เดี๋ยวเลาะหาดูเรื่อยๆอีกครับ เพราะว่าแถวนี้เห็ดขึ้นเยอะครับ นี่นะครับภาพบรรยากาศการหาเห็ดของพ่อสันติครับ มุดป่าครับ
อีเคยมันใจบ้านน้ำป้นหมูไปฮะ
นี่นะครับมุดป่าแกะเอาเลยครับ
เจียอยู่เลย เยี่ยมต่อเลย
<laughs> ก็เมียนขนมเตะตะโบงน้ำมันดอลเลย
จะบงที่ไปหันซัลมารอบเลย ต้องเชิญ
เราแต่เองคลางกับปี
เราเองตี มันหักคุณเธอคุณจะมัน หักทับ อะไร
โอ้ละนอดวงเดือนเอ้ย ละครู
ไอ้สมาหมุดเมือ
ต้องทำจบนะ
ពួកមូ
พวกมูฮัน ตบจี
ទៅខណោដល់ទេ
ตรงมัน
គីថាគីចង់ចេញក្លងមកលើបាមួយថៃអូយស៊ូតាមមកមួយថៃអូយនេះ
เรียกมา
<laughs>
ต้นหนาว
ទេក៏ថៃតាមរូបសិតហើយបើថៃទៅស្លាមនេះគេទៅសុនចាត់មើលនោះនេះนะครับ
อู้ เปีย
หมดแล้ว
หมดแล้วเนี่ย เชื่อแล้ว หมดเฮ้ยบาท
ใบยังเปลี่ยนเลย
แอลกอฮอล์ร้อนรุ่ม
นี่นะครับผลงานครับประมาณ10 กิโลครับ
กิโล
นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องเสี่ยน้อยรถอัดฟางซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ